MissionToTheMoon Podcast brought to you by ASPD Plus กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ผลการดำเนินงานอันดับหนึ่ง การันตีด้วย Morningstar 4 ดาวปี 2020 โทร 026721111 หรือ www.assetfund.co.th คำเตือน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจในลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุย เรื่องของ skill อันหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยผมไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะฮะแล้วก็หลายคนก็ มีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่า skill อันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือเรื่องของ empathy แต่เรายังไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กันเยอะเท่าไหร่ในบทบาทของการทำงานนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่เพียงแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า เราอาจจะต้องมีกระบวนการในการสร้างให้คนมี skill นี้เนี่ยอย่าง เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะฮะว่าเราก็พูดกันมาตลอดในพอดแคสต์ของ Mission To The Moon ว่าไอ้ hard skill อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะฮะที่จะอยู่รอดในการทำงานของยุคถัดไปได้นะครับต้องมี soft skill ด้วยต้องมี meta skill ด้วยนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องของ part หนึ่งที่เราว่าเป็น part ของ soft skill ที่ต้องบอกว่าสำคัญมากก็คือเรื่องของ empathy นะครับจริงๆคำว่า empathy เนี่ยถ้าแปล เอาแบบตรงๆเลยเนี่ย search Google แปลเนี่ยมันก็จะเป็นทำนองว่าความสามารถในการเข้าใจผู้อื่น นะฮะหรือว่าความสามารถในการ มองจากมุมของอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ความสามารถนี้เนี่ยนับวันจะยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ทำให้เราเป็นคนที่ คนอยากจะ คบหาพูดคุยด้วยเท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้เราเป็นคนที่ดูจะ มีความรู้สึกว่าคนอยากจะเข้าหาด้วยนะแต่ว่ามันสำคัญในเชิงกลยุทธ์ของการทำงานให้สำเร็จด้วยเลยนะครับ จากข้อมูลของ Wall Street Journal นะครับแล้วก็ Business Solver เนี่ยพบว่า 20% ของนายจ้างในสหรัฐอเมริกามีการเสนอการฝึกอบรมเรื่อง empathy ให้กับ พนักงานระดับผู้จัดการนะครับแล้วก็จากการพูดคุยกับ CEO 150 คนเนี่ยพบว่า 80% ยอมรับว่า empathy เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญต่อความสำเร็จนะฮะ ถ้าดูจากข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็อ้างอิงจากความรู้สึกของเราเองด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า empathy เนี่ยถูกใส่เข้าไป ใน culture ขององค์กรเยอะมากคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย จะมีการเขียนเรื่องนี้อยู่ นะฮะ แต่ว่าการเขียนหรือว่าการใส่เข้าไปเนี่ย มันยังไม่พอ มีรายงานฉบับหนึ่งนะครับจาก State of Workplace นะ บอกว่า empathy เนี่ย ยังถูกต้องบอกว่าถูกปฏิบัติจริงค่อนข้างน้อยนะครับพนักงานที่ตอบแบบสอบถามบอกว่า 92% ของบริษัทที่เขาทำงานอยู่นั้นนะฮะ มี empathy ที่ต่ำนะ จริงๆมันสวนทางกับความรู้สึกของผู้บริหารที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่แต่ว่าความรู้สึกของคนทำงานจริงเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยยังมีไม่พอนะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าไอ้ empathy เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงแล้วมันสำคัญกับการทำงานยังไงนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยมันช่วยให้การทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นหรือว่า better teamwork นะการทำงานเป็นทีมสำคัญแน่นอนนะครับเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้แต่ว่าการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพนะฮะมันจะเป็นการทำงานที่มีพลังมี creativity เนี่ยพวกนี้เนี่ยนะครับจะต้องถูกสร้างขึ้นภายใต้การบริหารจัดการความขัดแย้งของทีมที่ดี การจะทำแบบนั้นได้หัวหน้าทีมและคนในทีมต้องมี empathy ก่อนสังเกตว่าใช้คำว่าบริหารจัดการความขัดแย้งที่ดีไม่ได้แปลว่าไม่มีความขัดแย้งนะฮะความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงาน แต่ว่าการบริหารจัดการโดยมี empathy เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องสร้างขึ้นมา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีม ไม่มีความสามารถในการเข้าใจผู้อื่น ทุกครั้งที่ประชุมทุกครั้งที่คิดอะไรกันเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะต้องมีการ โต้เถียงหรือมีการไม่เห็นด้วยกันเนี่ย การโต้เถียงหรือการไม่เห็นด้วยหรือการอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นไปเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นนะฮะมันจะมีการเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็พอมีการเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ มันก็จะเกี่ยวเรื่องของบุคคลเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นการถกเถียงกันเรื่องไอเดีย แต่กลายเป็นว่าเป็นการถกเถียงกันเรื่องบุคคล พอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็จะมีการตีตราไปเลยว่างานที่มันเป็นแบบนี้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งทำงานไม่ดีนี่ก็เป็นเรื่องที่บุคคลเหมือนกันบางทีมันจะผิดที่ process ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราทำงานกันแบบไม่มี empathy เนี่ยเราจะระบุที่ตัวคนก่อนนะครับ โดยบางทีเนี่ยเรายังไม่มาสืบสาวราวเรื่องหาสาเหตุที่แท้จริงเลยด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นภายใต้เหตุผลหรือว่าเงื่อนไขอะไรเงื่อนไขก็เป็นเรื่องสำคัญบริบท เป็นตัวที่จะบ่งชี้ว่าคนจะทำเรื่องอะไรออกมานะครับคือในสถานการณ์เดียวกันใน condition เหมือนกันเนี่ยบางทีบริบทที่ต่างกันมันก็ทำให้คนตัดสินใจต่างกันได้เหมือนกันเป็นเราเองเราก็อาจจะทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มี empathy เราจะไม่สามารถมองจากมุมของคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์และบริบทนั้นได้ อันที่สองก็คือความเป็นผู้นำที่ดีขึ้นหรือว่า better leadership นะฮะ ทุกครั้งที่องค์กรต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ จะเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญเลยว่า empathy นั้นนะสำคัญจริงๆสำหรับผู้นำนะครับเพราะทีมที่ถูกนำโดยผู้นำที่มีความมี empathy สูงนะฮะมี emotional intelligence เยอะๆเนี่ยจะทำงานแล้วต้องบอกว่างาน หนักก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าจะช่วยกันประคับประคองจะช่วยกันทำจะช่วยกันลำบากไปด้วยกันเนี่ยได้นะฮะ รวมถึงตัวผู้นำที่มี empathy นั้นเนี่ยก็สามารถทำงานภายใต้ความเครียดและความกดดันได้ดีกว่าด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบ ไปกับคนอื่นๆแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าที่อ่านแล้วฟังแล้วนะฮะรู้สึกว่า มันควรจะ เป็นวิธีการที่เราอยากจะทำงานเนี่ยนะครับ แต่อาจจะสงสัยว่าเราจะแสดงออกถึงความมี empathy หรือว่าพัฒนาทักษะนี้ได้อย่างไงเนี่ยนะฮะลองวิธีง่ายๆ3อันนะฮะที่ผมจะนำเสนอให้ทุกท่าน ฟังในวันนี้อันที่1นะครับสุภาพและเข้าถึงง่าย นะฮะข้อนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับจริงๆต้องบอกว่า วัฒนธรรมของบ้านเราเนี่ย การเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะ เป็นเรื่องที่ยากสักนิดหนึ่งคือมันจะมีกำแพงอยู่นะครับ แล้วยิ่งบวกกับบทบาทหน้าที่ของความเป็นผู้นำเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเคยชินกับบทบาทของการสั่งการนะฮะกำหนดทิศทางกำหนดกลยุทธ์ต่างๆด้วยท่าทีขึงขัง ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าบางครั้งถ้าหากมองจากมุมคนทำงานภายใต้ เราเนี่ยนะครับหรือว่าทีมของเราเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกกลัวหรือรู้สึกไม่อยากจะคุยด้วยพอไม่อยากจะคุยด้วยก็จะไม่กล้าพูดหรือเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังซึ่งอันนี้ทำให้เราพลาด เรื่องสำคัญหรือข้อมูล อินไซต์ดีๆไปได้เลยนะครับ ข้อที่2ก็คือฟังโดยไม่รีบตัดสินนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำยากเหมือนกันเวลาเราได้ข้อมูลมาเนี่ยบางทีข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยต้องคิดก่อนเลยว่าเป็นข้อมูลที่มาจากด้านเดียวนะครับแล้วก็ บางทีเรารีบตัดสินอะไรไปเนี่ยนะครับมันเป็นการแสดงออกที่ ต้องบอกว่า เหมือนกับไม่พยายามทำความเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการตั้งใจรับฟังก็เป็นมุมหนึ่งที่สำคัญมากของ empathy เป็น good listener นะฮะสำคัญมาก ข้อที่3คือสังเกตและพูดคุยนะครับ ในฐานะของหัวหน้าทีมเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราน่าจะรู้และเข้าใจ ได้ดีกว่านี้ว่าตอนนี้เนี่ยทีมเรากำลัง ทำอะไรอยู่มีเรื่องอะไรที่รบกวนเขาอะไรเป็นอุปสรรคต่างๆนานานะครับ เราคิดว่าเราเข้าใจพอสมควรแต่จริงๆแล้วก็บางทีไม่เสมอไป ในฐานะของหัวหน้าเราต้องสังเกตด้วยต้องหาข้อมูลนะครับต้องมีเวลาไปคุยเล่นกับพนักงานถามคำถาม ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องงานบ้างนะฮะ หรือว่าต้องมีกระบวนการบางอย่างที่เป็น informal ใช่ไหมใช้คำนี้กันนะ informal การส่งข้อมูลแบบ informal นะครับการทำแบบนี้นอกจากแสดงออกถึงความมี empathy แล้วเนี่ยยังส่งผลต่อการทำงานด้วยนะครับ มีการสำรวจชิ้นหนึ่งของ Salesforce นะฮะบอกว่าการสำรวจชิ้นนี้ชื่อว่า The Impact of Equality and Value Driven Business พบว่าผู้นำที่ให้ความสำคัญต่อความต้องการของพนักงาน ตัวพนักงานเองมีแนวโน้มที่จะสร้างงานได้โดดเด่นมากขึ้นถึง 4.6 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ข้อต่อไปนะครับการขายและการบริการที่ดีขึ้นนะฮะ ผมว่าทุกคนคงเคยมีประสบการณ์การใช้บริการหรือซื้อสินค้าอะไรบางอย่าง แม้ว่าสินค้าชิ้นนั้นหรือบริการจะดีนะฮะตอบโจทย์ความต้องการที่เรามองหาอยู่แต่กลับรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะซื้อเพราะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่กับ บริการหลังการขายที่ได้นะฮะหรือว่าประสบการณ์ไม่ดีกับพนักงานขายอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับถ้ามีหลากหลายสาขาเราอาจจะเลือกไปซื้อสาขาอื่นหรือว่าอาจจะไปซื้อของคู่แข่งแทนทั้งๆที่จริงๆเราอยากได้ของเจ้านี้แต่ว่า ด้วยเหตุผลประการที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นกระจกสะท้อนชั้นดีที่อาจจะบอกได้ว่าองค์กรของเราเนี่ยยังขาด empathy อยู่ และถ้าหากคุณรู้สึกว่าองค์กรของคุณกำลังเป็นเช่นนั้นอาจถึงเวลาแล้วที่ต้องใส่ความเป็น empathetic organization เข้าไปนะฮะ ต้องบอกว่ายิ่งตลาดทุกวันนี้มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเนี่ยคู่แข่งพร้อมจะมาแทนที่เราเสมอบางทีอาวุธสำคัญของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะครับ การมีความสามารถเข้าใจลูกค้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องยัดเยียดขายของอย่างเดียวเสมอไปแต่ต้องเข้าใจว่า เวลาไหนควรขายเวลาไหนไม่ควรขายเวลาไหนควรทำอะไรนะฮะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คือมีกระบวนการการคิดเชิงออกแบบที่ดีขึ้นหรือว่า better design thinking นะครับ Design Thinking เนี่ย เป็นหนึ่งในวิธีคิดที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะวิธีคิดนี้สามารถทำให้เกิดนวัตกรรมเกิดสินค้าหรือบริการที่ตรงใจผู้บริโภคมากขึ้นด้วยหลักคิดในการพยายามทำความเข้าใจปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้งโดยพยายามคิดจากมุมมองของผู้ใช้หรือลูกค้าเป็นหลัก และแน่นอนว่าคนที่มีความ มี empathy เนี่ยนะครับจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าสามารถ เข้าไป รู้สึกแทนหรือว่าคิดแทนลูกค้าได้ อ่านถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าองค์กรเราไม่มี empathy เลยเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับและสามารถเพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปในองค์กรได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยว่าทำได้แน่นอนเพราะว่า empathy นั่นถือเป็น skill ชนิดหนึ่งนะฮะเมื่อมันเป็น skill มันสามารถพัฒนาได้สามารถเรียนรู้ได้สามารถฝึกฝนได้นะครับ แล้วก็กระบวนการนะฮะในการทำ empathy นะครับ ที่ทำให้เกิดขึ้นในองค์กรนะอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับต้องทำให้องค์กร เนี้ยทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆนะครับอาจจะมีแรงจูงใจบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำชมหรือการทำให้พนักงานรู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความมี empathy อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องเริ่มทำนะฮะ อันที่สองคือหา connector และร่วมสร้างกับพวกเขา ในทุกที่ทำงานเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งที่คอยทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมตัวประสานคนอื่นๆเขาด้วยกันเปรียบเสมือนแม่เหล็กคอยดึงดูดคนรอบๆข้างหาคนกลุ่มนี้ให้เจอและดึงเขามาเข้าร่วมการสร้าง empathy ให้เกิดขึ้นกับองค์กรนะครับ เช่นถ้าเราจะฝึกอบรมเนี่ยรอบแรกต้องเป็นคนเหล่านี้ พฤติกรรมสามารถสร้างความเป็นกระจาย empathy ได้เหมือนกันมันเป็นการติดต่อนะคือต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่มนุษย์เรายังคงเป็นสัตว์สังคมโดยธรรมชาติดังนั้นเมื่อเราได้เห็นพฤติกรรมบางอย่างที่รู้สึกว่ามันดีเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรทำตามด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือว่าต้องเริ่มต้นจากผู้นำก่อนเป็นอันดับแรกไม่ว่าองค์กรของคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรเราควรจะต้องเริ่มที่ตัวผู้นำก่อนนะครับเพราะเมื่อผู้นำได้ทำให้เห็นแล้วว่าสิ่งนี้สำคัญเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้และสื่อสารออกไปอย่างสม่ำเสมอการเปลี่ยนแปลงถึงจะค่อยๆเกิดขึ้น สุดท้ายต้องบอกว่าการเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปใน culture ขององค์กรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เอาเท่าที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำกันยากอยู่แล้ว ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทน โดยเฉพาะในเรื่องของ empathy เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดมันเป็นเรื่องของการกระทำจะเยอะนะครับทิมคุกเนี่ยนะครับ CEO ของ Apple เนี่ยบอกว่าผู้คนจะพยายามโน้มน้าวให้คุณหลีกเลี่ยงการใส่ความมี empathy ลงไปในอาชีพของคุณ อย่าทำแบบนั้นนะฮะก็ผมคิดว่าก็เป็นคำเตือนที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ และเช่นเดิมนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเพลินเพลิน by กรุงศรีกูรู เรื่องเงินเรื่องง่ายอ่านได้เพลินเพลินที่กรุงศรี .com เขารวบรวมบทความดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินและไลฟ์สไตล์จากผู้เขียนหลากหลายท่านมาไว้ให้นะครับ อย่างเนื้อหาใน EP นี้ผมก็เขียนไว้เป็นบทความในกรุงศรี .com เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by ASPD Plus โทร 026721111